อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ ฟ้าวเด้อ เดี๋ยวเจ้ไปถ่าอยู่สวน ต้อมต้อมมาพี่ต้อมมาหาเจก่อนเร็ว
ไม่ยังเจ๊ยังเจ๊จ่อยว่าอีหาทั้งซีดไหมต้องจ้างตัดหญ้าเนาะหาเมื่อย
มามามามีเรื่องสิคุยน้ำนี่
ไปไปไป มีหยัง
มีเรื่องให้คุยสิคุยน้ำนี่ โอ้ยโอ้ยตำหนากูซะเนาะ
โอ้ย มีหยังเจ๊
มีเรื่องให้ซอย
เรื่องหยัง
ยังให้โต๊ะตัดหญ้าให้เห็นโต๊ะตัดหญ้าตัดให้นี่ตัดให้เฮานี่ตัดอยู่สวนนี่ตัดให้นี่นี่ตัดให้ข่อยนี่ อยู่สวนนี่สิให้เงินดอกนี่ตัดให้แน่อยู่หั่นน่ะ
สวนยางบ่
เออ
จักบาท
ห้าร้อยเดี๋ยวเอาเงินให้ก่อนเดี๋ยวเจ้ให้เงินก่อนเลย
ห้าร้อย แม่นบ่
อืม
ห้าร้อยบ่
ห้าร้อย อ่ะ
ตัดอยู่สวนยางน่ะ
สวนยางนั่นแหละ
อีหลีน่ะ
อืมอย่าลืมเด้อขึ้นไปตัดให้แน่อย่าลืมเลย
อืม ตัดให้บ่
อย่าลืมไปให้นี่
เจ๊จอยคือแปลกๆจักบาท
เดี๋ยวสิให้เงินเพิ่มอีก เดี๋ยวสิให้ดอกเท่าใดกะอืมอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
ห้าร้อย แม่นบ่
ขึ้นเร็วๆเดี๋ยวสิถาอยู่สวนอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อฟ้าวเด้อ เดี๋ยวเจ้ไปถ่าอยู่สวน
โอเคโอเคเดี๋ยวขอไปตามไปเจ๊
อืม เอออย่าลืมเด้ไปก่อนแหละ
อืมอืมอืม
อืม
ส่งแปลกๆที่ที่จอย มาอยู่ชื่อแต่คือไปตัดหญ้าอยู่สวนยางป่าวะรูปพร้อมนี่ ปกติไม่เคยให้หาร้อย ขึ้นไปเถียงให้อีกห้าร้อย
ต้อม
เฮ้ยเมียกูมาป่ะนี่ มันหูมีเงินแท้ๆ ฝากไว้ก่อนเด้อหาร้อยเด้อ หาร้อยฝากไว้ก่อนเด้อ มันสิเห็นมันสิเห็น
มึงเห็นหยังอยู่นั่น ฮะ
ไม่ยัง
มึงเห็นหยังน่ะมึงเห็นหยังอยู่นั่น เออ
ขี้ กินส้ม กินส้มมากันมาพุทราหลายขี่หลายมาเนี่ย
แล้วเป็นหยังก็บ่ไปเข้าห้องน้ำดีๆ
เอากับฟ้าวเนาะว่าเห็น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 เมียมาเอิ้นหากูก็ฟ้าวแลนมากเมียมึงให้
แม่นอยู่บ่
แม่นไปขี่อยู่หันนี่ ไปขี่อยู่กินบักท่านหลายโพด
มึงขี่แบบใดมันคือเป็นดีแท้
เอากระถมไว้เนาะจะไปคูดน้ำเหม็นได้ขี่กูเลยเห็นยังเห็นยังเห็นยัง
ว่าสิบอกไปเฝ้าเฮียนตัว
เผาเพื่อน
มื้อนี้ตลาดนัดสิไปซื้อแนวกิน
บ่
เออ
อืม
ไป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 เฝ้าบ้าน
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเฝ้าให้
เออไม่กินหยังมื้อนี้
กินแหนม แหนมก็ได้
เออเดี๋ยวซื้อมาให้
ครับผม
อย่าลืมเด้อเฝ้าเด้อ
ครับ ห้าร้อย หวานจ้อย ไปตัดหญ้าจ้อยๆดีกว่า หาหนึ่งที่ไปท่อแต่งหักไปแล้ว